คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ถ้าเรายังไม่รวย อย่าเป็นคนจนสี่ประเภทนี้ แบบที่หนึ่งก็คือจนเงิน มีเงินแต่ไม่พอที่จะใช้จ่าย รวยได้ แต่ก็ไม่พอสำหรับการใช้ชีวิต แบบที่สอง จนเวลา ไม่มีเวลาใช้ชีวิต ไม่มีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ บางคนก็อาจจะมีเงิน แต่ก็ไม่มีเวลาที่จะใช้ ซึ่งก็กลับกันกับบางคนที่มีเวลา แต่ก็ไม่มีเงินที่จะใช้ ซึ่งบางคนที่ไม่มี และยิ่งไปกว่านั้น ก็คือไม่มีทั้งเงินและเวลา ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นไปโทษแบบที่สาม นั่นก็คือจนโอกาส ในใจก็คิดไปว่าเราขยันนะ แต่ทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักที ไม่มีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างเลย หรือเป็นเพราะว่าเราเกิดมาจน ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนครับ ว่าคนขยันทุกคนนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ทว่าในบางครั้ง แค่ความขยันอย่างเดียว มันก็ยังอาจจะไม่พอที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ครับ ก็เพราะมันก็ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอีก นอกจากความขยันครับ ก็ถ้าการที่เราทำงานหนัก ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จ กรรมกรแบกหาม ผู้ใช้แรงงาน ทำงานหนักกว่าใครๆ ก็คงจะต้องรวย ก็คงจะต้องประสบความสำเร็จไปหมดแล้วครับ และที่พูดนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการดูถูกอาชีพนี้นะครับ เพียงแต่อาชีพนี้ก็มีโอกาสที่น้อยมาก ก็อาจจะเพราะมัวแต่ขยันทำงานจนมองไม่เห็นโอกาส หรือคนทั่วไปอาจไม่เห็นอยู่ในสายตา ก็จึงไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสให้ เราทำงานหนักเพียงอย่างเดียวนั้น มันก็ยังไม่พอครับ เราก็จะต้องมองหาโอกาสให้กับตัวเองด้วย หลายครั้งมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่เราก็มองไม่เห็น ไม่ทันได้สังเกต หรือเราก็อาจจะเลือกที่จะปฏิเสธโอกาสนั้นไป แบบนี้เขาก็เรียกว่าจนในแบบที่สี่ครับ ก็คือจนความคิด โดยมัวแต่คิดที่จะดูถูกศักยภาพของตัวเอง คิดลบ คิดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ คิดแต่ในสิ่งที่ทำให้ตัวเองไม่ประสบความสำเร็จ คิดว่าตัวเองก็คงจะทำไม่ได้ แล้วก็ปล่อยให้โอกาสของตัวเองหลุดลอยไป บางครั้งการที่เราจนเงิน จนเวลา แต่เมื่อได้เจอโอกาสที่ดีๆ ก็อาจสามารถเปลี่ยนทิศทางของชีวิตไปได้ครับ แต่ถ้าหากว่าเราจนความคิดด้วยแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ยากครับ ที่ชีวิตนี้จะเกิดความเปลี่ยนแปลงได้ ก็ถ้าเราเจอคนที่มาดูถูกเรา ถามว่าเราชอบไหม แน่นอนครับ ใครๆเขาก็ไม่ชอบกัน แล้วทำไมกัน เราถึงได้มักดูถูกศักยภาพของตัวเราเอง ต่อให้มีคนเป็นร้อยเป็นพัน บอกว่าเราทำได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ แต่ถ้าคนเป็นร้อยเป็นพัน บอกว่าเราทำไม่ได้ แต่เราเชื่อว่าเราทำได้ และก็ลงมือทำมันไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง สักวันมันก็จะต้องประสบความสำเร็จให้เห็นเองนั่นแหละครับ ก็เพราะไม่ว่าเราจะบอกว่าเราทำได้หรือไม่ได้ เราก็คิดถูกเสมอครับ ก็เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จในชีวิตก็เริ่มต้นที่ความคิดของเราทุกคนครับ เรารู้ว่าอะไรที่ทำแล้วดีกับตัวเราเอง อะไรที่ทำแล้วไม่ดี แต่จะมีสักกี่คนที่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง จนสามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง เปลี่ยนชื่อแล้ว ทำไมบางคนดี บางคนถึงได้แย่ เพราะอะไร ท่านผู้ฟังครับ ก็มีหลายคนที่มีความสงสัยว่าทำไมเปลี่ยนชื่อมาสารพัดแล้ว แต่ทำไมชีวิตก็จึงไม่ดีขึ้นสักที ทำไมชีวิตถึงไม่ดีขึ้นตามชื่อล่ะ ก็ลองมาทำความเข้าใจกันใหม่ครับ ว่าชื่อนั้นก็เป็นเพียงแค่นามสมมุติ ที่ได้ตั้งขึ้นมาก็เพียงเท่านั้น ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวอะไรเลยกับชีวิต ชีวิตของคนเรานี้ มันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนั้น แล้วทำไมกันล่ะครับ ทำไมเราจะต้องไปยกชีวิตทั้งชีวิตไปไว้กับเปลือก เหตุใดทำไมกันเราถึงไม่มุ่งไปที่แก่น ชีวิตมันจะดีหรือไม่ดีนั้น ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของเราทั้งสิ้นครับ ก็เพราะว่าเป็นตัวของเราเองที่เป็นผู้สร้างกรรมขึ้นมา ก็จึงไม่ได้มีความเกี่ยวอะไรกับชื่อเลยแม้แต่น้อยครับ สำหรับผู้ที่ต้องการกำลังใจในยามที่จิตตกนั้น ก็พอที่จะเข้าใจได้ครับ หรือคนที่ต้องการจะช่วยให้คนมีความสุขให้มีความหวังก็พอทำความเข้าใจได้อยู่ ก็ถ้าเป็นความปรารถนาดีต่อกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรหรอกครับ แต่ทว่า ก็ควรที่จะบอกด้วย และก็ควรที่จะทำด้วย ก็ถ้าหากว่าอยากที่จะมีชีวิตที่ดี ก็จะต้องทำความดี ทำกรรมดีสู่ชีวิต ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นร้อยชื่อพันชื่อ แต่หากว่าเราก็ยังคงผิดศีล ยังคงกระทำบาปอยู่เป็นอาจิน ไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญ ไม่รู้จักปัญญา ไม่รู้จักเมตตา มันก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากครับที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ และหากจะกล่าวถึงความมงคล สิ่งที่เป็นสิริมงคลนั้น ก็อยู่ที่ตัวของเราเองทั้งสิ้นครับ เราก็ต้องเข้าใจครับว่า เราจะต้องเป็นภาชนะที่สะอาด ความเป็นมงคล บุญกุศล ก็จะมาส่งผลได้เต็มที่ สิ่งที่เราควรจะคิดให้มาก และก็สามารถจะช่วยได้จริงนั้น ก็คือการทำดีให้สุดขั้ว หนีชั่วให้สุดชีวิต มีธรรมในใจอยู่ทุกลมหายใจ ขอให้ได้เชื่อในกฎแห่งกรรม และให้ได้เข้าใจอย่างตรงทางว่า กรรมผลแห่งการกระทำของเรานั้น ก็เป็นผู้ลิขิตชีวิต และก็ไม่มีอำนาจอื่นใด ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่ากรรมทั้งปวงครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง นิสัยคนที่คบแล้วชีวิตก็มีแต่ขาดทุน ท่านผู้ฟังครับ ก็ไม่แน่ครับว่าคนแบบนี้นั้น ก็อาจจะมีอยู่จริงในชีวิตของเราก็ได้ ก็มีอยู่คนหนึ่งเลิกกับเมียมาหมาดๆพอได้นั่งดื่มกันเขาก็เอาแต่ด่าเมียเก่าให้คนทั้งโต๊ะฟัง ซึ่งก็รู้ได้ทันทีว่าคนแบบนี้นั้นรู้จักได้แต่คบไม่ได้ ก็ขนาดว่าเมียของเขาเองที่เคยได้รักกันมาได้นอนกอดกันมา เขาก็ยังสามารถด่าให้คนอื่นฟังได้ แล้วคนที่นั่งฟังนั่งคุยกับเขานั้นจะไปเหลืออะไรล่ะครับ และก็มีอีกคนหนึ่งครับที่ได้ไปหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อนมา พอธุรกิจได้ยุติลงนั้น เขาก็เที่ยวเอาแต่ด่าหุ้นส่วนของเขาให้ใครต่อใครฟัง ซึ่งก็รู้ได้ทันทีครับว่า คนคนนี้ก็อาจจะคบหาในมุมอื่นได้แต่ถ้าทำธุรกิจด้วยก็คงจะไม่ได้ ก็ขนาดเพื่อนเขาที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาเขาก็ยังเอามาด่าให้คนอื่นฟังได้ ก็หากว่าวันหนึ่งทำธุรกิจด้วยกันแล้วเลิกรากันเขาก็คงจะด่าเราให้คนอื่นฟัง และก็มีอีกคนหนึ่งครับทุกครั้งที่เจอกันนั้นเขาก็จะเล่านินทาว่าร้ายเพื่อนคนอื่นให้ฟัง ทั้งทั้งที่ก็มาด้วยกันแต่อีกคนเพียงแค่ลุกไปเข้าห้องน้ำเท่านั้น ซึ่งก็รู้ได้ทันทีว่าคนแบบนี้นั้นเพียงแค่รู้จักก็ขาดทุนแล้ว ทำไมถึงได้คิดแบบนี้ ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ ก็พูดแต่ความเลวของคนอื่น เรื่องที่ตัวเองผิดนั้นก็จะไม่พูด ถึงต่อจะให้พูดก็พูดไม่หมด ส่วนใหญ่ก็มีแต่จะมานั่งด่าคนอื่น แต่ก็ไม่เคยที่จะรู้ว่าตัวเองแย่ยังไง ก็ขอให้เราได้อยู่ให้ห่างจากคนแบบนี้เอาไว้นะครับ ก็เพราะว่าคบไปมันก็มีแต่ขาดทุนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์